ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะผมก็ยังอยู่กับการทำเครื่องยนต์ของเฮียโกศลอยู่เนาะก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับประกอบเหลือแค่ชิ้น อ่าข้าม รถรุ่นนี้ไม่มีอินเตอร์นะครับเป็น ประกอบเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ใส่สายพานกับยกขึ้นวางเนาะเรียบร้อยครับพอประกอบนี้ก็ งบก็หมดประมาณค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับอันนี้ซื้อของเองนะครับอีกทีทุกท่านเนาะน่าจะประมาณสักสี่หมื่นแปด สี่หมื่นเก้า ตีสักห้าหมื่นนะครับ นี่ยังยังไม่มีค่าแรงผมนะครับผมไม่คิดค่าแรงนะครับกับเฮียโกศลเนาะที่ที่ที่ทำรถอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะผมทำอยู่ สามสี่ วันติดต่อกันเลยทีเดียวแล้วกันเนาะตั้งแต่ อ่ายกเครื่องมาเนาะคือหนึ่งเครื่องรวมแล้วก็น้ำมันเครื่องมันออกเหล็กวัดนะครับเหล็กวัดอย่างนี้ อ่ะ เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ยนะครับ เหล็กวัดสีเหลืองเนาะอาจจะย้อนแสงหน่อยเนี่ยเหล็กเหล็กวัดตัวเนี้ย อ่ะน้ำมันเร่งแล้วน้ำมันเครื่องมันมันมันพุ่งออกมาเลยเนาะก็คือหลวมหลวมมากนะครับก็ อ่าแหวนสึกปอกเป็นรอยเนาะก็ทำมาเรียบร้อยนะครับทั้งหมดประมาณตีซะห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นเนาะ แต่ว่าไม่รวมค่าแรงผมนะครับค่าแรงผมนี่ถ้าคิดเจียงคิดประมาณหมื่นสองหรือว่าประมาณหมื่นหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้นี่คือ ดี โฟร์ ดี นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่ะให้ดูหน้าตาสักนิดนึง ก็รถผมอยู่ข้างนอกนะครับ อ่ะต้นแก้วมังกรผมก็มีลูกมีดอกแล้วนะครับก็ฝาโปร่ง ศาลเจ้าที่หม้อน้ำนะครับก็คือสภาพก็แบบนี้นะครับนี่คือช่างบ้านนอกนะครับอีกท่านเนาะนี่เป็นลูกปืนคลัตช์นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันล้างนี่ลูกปืนคลัตช์ อ่าไม่ใช่แท้นะครับก็หกร้อยกว่าบาทเนาะ ก็ เนี่ย ก็ล้างไว้เรียบร้อยนะครับรอรอเอาแมลงขึ้นดันขึ้นมาแล้วก็ประกอบนะครับยกเครื่องขึ้นมา นี่เป็นขาลอกนะครับ อ่ะนี่พื้นที่ที่ผมอยู่ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านเนาะ ผมจะอยู่กับท็อปอย่างนี้ก็เช่นเดิมก็บ้านก็ไม่มีก็ตั้งแต่ทำช่องมาก็อยู่เงี้ยนะครับเพราะตรงนี้ไม่ถาวรนะครับ เนี่ยเหล็ก อ่าน้ำมันเครื่องเร่งแล้วน้ำเครื่องมันพุ่งออกมามันพุ่งสวนมาเลยครับไอ้ควันออกเรื่องปกติเนาะก็มีมั่งแต่ว่ามันพุ่งออกมาเลย ก็ให้เห็นเป็นสภาพอย่างนี้นะครับก็ ต่อไปแล้วก็จะไป อ่านะครับ ดับเครื่องคูโบต้าที่ตีตีตีไว้เนาะนะครับที่ตีน้ำไว้นะครับ ก็จะ สำหรับที่บ้านผมนี่มัน มันเป็นโลโก้ที่มันไม่แล้งไปแล้วนะครับอีกท่านเนาะนี่ขนาดหน้าแล้งนะครับตอนนี้เมษาเนาะเนี่ยเมษา สิ้นเมษาแล้วล่ะ เข้าพฤษภา เอฟ ซี ดูที่ บ้านผมน้ำท่าก็ยังมีปกตินะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ มีบัวปะปลาย นะครับมีบัวเนี่ย น้ำ นะครับ อ่ะพื้นที่ที่อยู่ปัจจุบันนี้ หลอดน้ำนะครับ อ่ะเสียงบึกบึกบึกนี่คือเสียงคูโบต้าผมตีน้ำอยู่เนาะเนี่ย ก็ รอบๆตัวนะครับ อ่ะก็จะรอรอรอตัดปาล์มอยู่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคือปาล์มนี่สุกร่วงเยอะแล้วนะครับ อ่ะปาล์มสุกร่วงเยอะแล้วแต่ว่า คนตัดเขายังตัดของผู้ใหญ่อยู่นะครับของผู้ใหญ่ก็คือ พันห้าร้อยต้นเนาะก็ค่อนข้างเยอะหน่อย ตัดนานหน่อยเดี๋ยวมาดูยอนะครับว่าผมให้อาหารไปสัก สี่สิบห้านาทีได้ประมาณนี้เนาะว่าจะมี กุ้งเข้าไหมก็จะเดินยกยอไปสักอันสองอันไปเรื่อยๆไป อ่ะมีกุ้งขาวกระโดด บางทีอาหารหมดเลยมันไม่มีกุ้งเข้าก็มีนะครับบางครั้งมันเข้ามั่งไม่เข้ามั่งก็แล้วแต่เนาะ อาจมีตัวสองตัว บางครั้งเราไม่ได้ล้างยอก็มันก็ไม่ค่อยเข้าก็มีแต่บางครั้งมันก็เข้ามาปกติ อ่ะนี่เข้ามาไอ้สีดูเนาะเนี่ย ให้เห็นนะครับ ก็กุ้งกำกาเขาขวางอยู่ก็ประมาณนี้ครับเอา ลงน้ำเลยเนาะ เสียงเครื่องบินบินผ่านนะครับเสียงอู้อู้นี่เสียงเครื่องบินนะครับนะครับที่บ้านผมนี่ห้านาทีเครื่องบินบินมาลำหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะครับห้านาทีสามนาทีประมาณนี้เพราะมันเป็นทางของเครื่องบินบินขึ้นลงจากสุวรรณภูมิแล้ววนมาที่ บ้านผมพอดีกับที่ที่ผมยืนอยู่นี่พอดีนะครับ ข้างหน้าก็เป็น ท่อสูบน้ำนะครับจอดไว้ เดี๋ยวไปดู ยออันนู้นเลยนะครับอันที่เครื่องติดอยู่ อ่ะเนี่ยนะครับ ของผมเนาะสุกร่วง อ่ะสุกร่วงนะครับก็ มาดูยออันที่เครื่องผมตีไว้เลยเนาะนะครับทุกทีจะมายกช่วงปลายๆแล้วอาจจะไม่เข้าแต่นี่แป๊บเดียวนะเรามายกดูนะครับว่าจะเข้าไหม มาดูกันเนาะ เนี่ย ก็ตีน้ำไว้ผมกลัวมันเกาะข้างกลัวลอยนะตีน้ำไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงแค่นั้นแหละนะครับตีสี่ตีห้านะครับ เพราะว่าอันนี้ กุ้งมันโตแล้วเนาะกุ้งกุ้งขาวเนี่ยมันโตแล้วนะครับกำกามก็ ก็ลากได้แล้วนะครับเนี่ยกระโดดกระโดดผ่านกล้อง คือกุ้งขาวมันโตแล้วมันกินอาหารเร็วนะครับมันเข้ามากินในยอเร็วเนาะเข้ามากินแย่งกุ้งกำกามหมดเนี่ยครับอีฟดูเนาะอันนี้ยังเข้าไม่เยอะนะครับถ้าอีกสักชั่วโมงนึงมายกเนี่ยมันจะเข้าเยอะกว่านี้ เนี่ยก็ประมาณเนี้ยมันก็โตแล้วนะเนาะนะครับประมาณสักหกสิบห้าสิบตัวโลประมาณนี้เนี่ยครับ อ่าตอนนี้กำลังลุมลุมเข้ามากินในยอแล้วข้างนอกเขากินหมดแล้วมาเข้ามากินในยอเนี่ยนะครับ มันมันมีอันนี้ก็กุ้งกำกามนะครับมันปล่อยผมปล่อยปนกันเนาะเนี่ยกุ้งกำกามนะครับ อ่าเนี่ยกุ้งกำกามไอ้มดแดง มดแดงเข้ามาดู เนี่ยอันเนี้ยเป็นกุ้งกำกามนะครับ อ่าส่วนไอเนี้ยเป็นเป็นเป็นกุ้งขาวเนี่ย อ่ะเนี่ยกุ้งขาว ก็ มันยังไม่ร้อนก็จับได้เนี่ยนะครับนี่คือกุ้งขาว เนี่ย สักหกสิบห้าสิบหกสิบตัวโลเนาะ อ่ะเอาลงน้ำเหมือนเดิม ก็ จะเห็นสภาพประมาณนี้นะครับ นี่ก็เอา เอาลงน้ำก่อนเนาะ ตีน้ำไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนี้นะครับตีห้า หกโมงเช้าเจ็ดโมงแปดโมงตอนนี้แปดโมงพอดีนะครับ ไปดับเครื่องกับผมเลยเนาะนะครับ เนี่ยนะครับก็จะ ตีเสริมเอาไว้อย่างนี้นะครับ ตีเสริมไว้แค่นิดเดียวแค่ช่วงเดียวช่วงนี้นะครับ เครื่องไปเลย แดดร้อนแล้วมีอากาศแล้วนะครับ ก็จะคุมไว้อย่างนี้ คุมไว้ แค่นี้นะครับบังแดดบังลมนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จังจะอยู่กับบ่อแบบนี้นะครับผมนะครับครับถ้าไม่ เนี่ยลูกปาล์ม เอฟ ซี ดูเนาะ สุกนะครับสุกเริ่ม เริ่มร่วงบ้างแล้วนะครับเริ่มร่วงบ้างแล้วเพราะว่าได้อายุตัดพอดีนะครับอันนี้ก็น่าจะตัดได้พอดีเนี่ยนะครับ หนึ่งเนืองพอดีเนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับของผม ส่วนใหญ่ก็จะ อยู่กับ บ่อแบบนี้นะครับอันนี้ผมตัดตัดทางออกแล้วนะครับนี่แต่งทางไว้แล้วเอาวางไว้ วางไว้ให้รถวิ่งทับนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็เอาโดโลไมต์มาหว่านไว้แล้วนะครับให้รากมันออกเนาะคือขุดจากดินข้างล่างขึ้นมาใส่นะครับ นี่คือการทำเกษตรเนาะทำ เกษตรแบบ พอเพียงนะครับปลูกปาล์ม ริมคันบ่อนะครับ ก็ยังอยู่อย่างนี้อยู่นะครับผมยังอยู่อย่างนี้อยู่น้ำท่าผมมีอุดมสมบูรณ์นะครับอันนี้ เป็นหลอดน้ำที่ขุดมา นี่นะครับ ขุดมาปกตินะครับน้ำผมมีใช้ปกติทั่วไป แล้งก็ไม่แล้งบ้านผมนี่มันก็พอกันนะครับคือมันไม่แล้งนะครับที่บ้านผมเนาะมัน มันร้อนเฉยๆนะครับเหมือนที่ผมจะเดินอยู่ในร่มอย่างเงี้ย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอย่างเงี้ยแต่ มันไม่มีลมก็จริงแต่ว่ามันก็ร้อนครับร้อนอ้าวเนาะนะครับสำหรับ หลายๆท่านอยู่ตากแดดนี่แม่หน้านี้ก็ไม่คงจะหลบบ้างนะครับนะครับเนาะประมาณนี้ ก็ อ่ะสุดท้ายก็เอาตรงนี้เนาะก็มีคลิป แบบอย่างนี้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับพอมีอะไรลงช่องไปนะครับดีกว่าปล่อยช่องอยู่เฉยๆเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ